ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในเกม Minecraft พี่อ้อมค่ะ
พี่เคนครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาสร้างบ้านน้ำแข็งกันในดินแดนดาวเคราะห์น้ำแข็งกันค่ะ บ้านน้ำแข็งของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสร้างด้วยกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้บล็อกของ Snow Brick ค่ะ วางด้านหน้า 12 บล็อกด้วยกันนะคะปรึ๊บปรึ๊บแล้วก็ด้านข้าง 7 บล็อกด้วยกันค่ะ
ว้าว มาเดี๋ยวเคนช่วยวางด้านนี้ให้นะ
แล้วก็วางให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
นี่ได้โครงสร้างมาแล้ว แล้วก็วางบล็อก Snow Brick ค่ะ ให้สูงขึ้นไปนะคะ ข้างละ 3 บล็อกด้วยกันค่ะ
โอ
นี่
้
ต่อกำแพงบ้านให้เต็มเลยนะ
เฮ้ยหนาวจังเลยอะอ้อม
เอ้ย ดี เดี๋ยวเราไปผิงไฟกัน นี่เลยค่ะ เราก็ได้กำแพงบ้านรอบ 4 ด้านมาแล้วนะคะ ว้าว แล้วก็เจาะประตูค่ะ 4 บล็อก แล้วก็เจาะหน้าต่าง 4 บล็อกด้วยกันนะคะ
โอ้โห มาเดี๋ยวเคนวางหน้าต่างให้นะนี่นี่อย่างนี้เลย
เราก็จะใช้กระจกใสสีฟ้านะคะ วางลงไปค่ะ
ว้าวกระจกเท่จังเลยอะอ้อมสวยจัง
เข้ากับลายบ้านน้ำแข็งของเราเลยนะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มาใส่ประตูไซส์คาเพนรอลงไปก่อน
นี่เอาสีเดียวกันเลยนะใส่เข้าไปพรึบพรึบเลย
แล้วก็เอากระจกใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ได้เป็นประตูกระจกสีฟ้าใส
โอ้โห
แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเจาะหน้าต่างข้างละ4บล็อกด้วยกันค่ะ แล้วก็ทำการใส่กระจกสีฟ้าลงไป
ว้าว
นี่แล้วก็ทำการขุดพื้น
โอ้โหอันนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงด้วยนะ
ขุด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  นี่ สำหรับขุดน้ำแข็งโดยเฉพาะเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการวางบล็อกของ Painted Wood Snow Floor ลงไปค่ะ
โอ้โห
นี่
สวยมากเลยอะอ้อมให้ความรู้สึกเป็นน้ำแข็งมากเลยอะ
นี่พื้นเป็นลาย Snow Floor ด้วยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะกั้นห้องนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องน้ำนะ
โอ้โห สุดยอด เข้าห้องน้ำกลางเขากันเลยทีเดียว
<laughs> แล้วก็เจาะลงไป2บล็อกนะคะ เพื่อทำประตูกระจกใสสีฟ้าค่ะ นี่แล้วก็ทำการปิดเพดานเลย
ได้เลยนี่ฟึบฟึบฟึบอย่างนี้เลย
นี่ก็จะปิดให้หมดเลยนะคะ
นี่อีกนิดเดียวเสร็จแล้วนะ เฮ้ยติดติดโอ้ยติดเท้าอีกแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาทำชิ้นส่วนแปลกๆกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แพ็กไอซ์มาทำเป็นหลังคานะ นี่เราเปลี่ยนให้เป็นชิ้นส่วนรูปทรงสามเหลี่ยมเลย เสร็จแล้วต่อไปเราใช้เมจิกไอซ์นะ เอามาวางเป็นหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ นี่ทรงนี้ดีกว่า โอ้โห สวยๆใสๆกิ้งเลย
ไปทำการวางหลังคาบ้านกันดีกว่าค่ะ เราก็ใช้ Snow Brick นะคะ วางลงไปก่อนค่ะ นี่ด้านหน้า แล้วก็วางด้านข้างลงไป
ว้าว
นี่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ทำการวางหลังคาเลยค่ะ
โอ้โห หลังคาสวยฟุ้งฟิ้งมากเลยอ้อม
นี่หลังคานี้ผ่านการตัดต่อมาแล้ว ฟรึบฟรึบ จะทำเป็นหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อไปนะคะก็ทำการทุบออกไป 4 บล็อกด้วยกันค่ะ เพื่อทำการวางหน้าต่างนะคะ นี่ใส่ snow brick ออกไป 2 บล็อก แล้วก็ใส่ magic ice นะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ คว่ำลงไปแบบนี้ นี่แล้วก็ต่อไปก็ใช้ snow brick นะคะ ปิดทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้หลังคาสามเหลี่ยมของแพ็กไอซ์นะคะ ปิดทับอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็จะกลายเป็นหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว
โอ้โหสวยมากเลยอะ
ก็ค่อยๆทำไล่ระดับขึ้นไปนะคะ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แบบนี้เลย ให้บรรจบกันเป็นกึ่งกลางนะคะ ปรึ๊บปรึ๊บ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเลยออกมา ปรึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าวประกบกันแล้วอ้อม
แล้วก็ใช้บล็อกของแพ็กไอซ์นะคะ ปิดทับหลังคาทางด้านตรงกลางอีกทีนึงค่ะ ปรึ๊บ
โอ้สวยมาก
นี่เป็นสามเหลี่ยมแล้ว แล้วก็ใช้ แพ็กไอซ์นะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ปิดทับคว่ำแบบนี้อีกทีนึง นี่ ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว นี่แหลมเฟี้ยวเลย
ว้าวเท่เลยอะอ้อมสุดยอด
นี่บ้านน้ำแข็งของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เข้ามาตกแต่งในบ้านกันดีกว่า นี่ใส่บันไดขึ้นไป
ได้เลย
ปรึ๊บ เราจะทำชั้น2กันต่อนะคะ
โอ้โหนี่มันห้องใต้หลังคานี่นะ
นี่เป็นห้องนอน ใช่แล้ว จะทำเป็นห้องนอนยังไงล่ะ
ว้าวมีหลังคาด้วยอ้อมสวยจังต่อไปเราก็จะมาทำเตาผิงกันนะนี่ใช้บลูบิกทำเป็นรูปแบบทรงโค้งๆนะนี่ได้แล้ว
เป็นอิฐสีน้ำเงินซะด้วย นี่เลย วางลงไปเลย
นี่
ปรึ๊บ ใส่ netherrack ลงไปบล็อกหนึ่ง นี่แล้วก็วาง blue brick ลงไปเลยค่ะ นี่ปรึ๊บ นี่ก็จะออกมาเป็นโค้งๆแบบนี้คล้ายๆเตาผิงเลย แล้วก็เอาไฟแช็กมาจุดไฟ โอ้โหย
ว้าวอุ่นจังเลยอะอ้อม
ไฟทำไมมันเป็นสีขาวอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิยังหลุดมาจากหนังสือการ์ตูนแน่
โอ้ มันเป็นดาวเคราะห์หิมะเนาะ มันก็จะเป็นไฟสีขาวอย่างนี้แหละ นี่แล้วก็ทำการใส่โคมไฟลงไปเลย ปรึ๊บปรึ๊บ นี่ใส่ข้างบนด้วย
อย่างนี้บ้านเราก็จะสว่างไสวแล้วล่ะสิ
ใช่แล้ว นี่เพิ่มความสว่างไสวให้กับบ้านของเรา เรียบร้อย นี่ใส่กระจกสีน้ำเงินลงไป2บล็อก
แล้วเราก็จะมาใส่ท็อตสีฟ้ากันนะโอ้โห ไฟขีดไฟสวยไม่ธรรมดาเลย
นี่วางตู้เย็นลงไป แล้วก็ซิงค์อ่างล้างจาน แล้วก็กล่องคราฟค่ะ นี่ทางด้านนี้ก็จะวางตู้ไว้เก็บของแล้วก็ โต๊ะกินข้าวนะ นี่วางเก้าอี้กินข้าวไว้ด้วย
เอาไว้ดูวิวได้ด้วยนะ
นี่แล้วก็วางกระถางต้นไม้ลงไป เอ๊ะปลูกอะไรดีนะปลูกต้นเห็ดก็แล้วกัน <laughs>
เฮ้ออ้อมเห็ดพิษหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห เห็ดบนดาวเคราะห์นี่แปลกๆกันเนี่ย <laughs> นี่มาตกแต่งห้องน้ำกันต่อ ใส่ซิงค์ล้างหน้าลงไปนะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ลงไป นี่ติดโคมไฟด้วย แล้วก็ฝักบัวค่ะ นี่กระจกอาบน้ำ
โอ้โหจะอาบน้ำยังไงแข็งหน้าเลยอ้อม
<laughs> ซักแห้ง <laughs> นี่ชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทีวี ปรึ๊บปรึ๊บ
ว้าวนี่มันหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean นี่นะ
เฮ้ยนี่ต้องวางโซฟาสีชมพูลงไปด้วย
มานั่งดูหนังกันเถอะอ้อมอู้แป๊บ
ว้าวดูดิอากาศเย็นจุงเบยเนี่ยปรือ
ไปแกะลายกันเถอะ
<laughs> นี่เลยค่ะเจาะออกไปสัก2บล็อกนะคะเพื่อทำการใส่ประตูกระจกสีฟ้าใสค่ะนี่ต่อไปเราจะมาสร้างบ้านเอสกิโมต่อนะนี่ใส่สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นกันสาดลงไปนิดนึง
เราไปทำชั้นสองกันเถอะอ้อม
ไปตกแต่งห้องนอนชั้น2กันต่อนะคะนี่ใส่เตียงลงไปว้าวเตียงลายสวยอะ
โอ้เท่จังเลยอ่ะน้ำเงินเชียว
<laughs> นี่แล้วก็ต่อไปนะคะวางชั้นวางหนังสือไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะนี่เลยต่อไปนะคะก็วาง ชั้นไว้สำหรับวางของไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็วางโต๊ะลงไปค่ะ นี่จะทำการวางคอมพิวเตอร์กับเครื่องปรินเตอร์ลงไปนะคะแล้วก็เก้าอี้ไว้สำหรับนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือว่านั่งพิมพ์งานแล้วกันนะ
เน็ตถึงแล้วอ้อม
<laughs> ใช้ Wi-Fi เอา แล้วก็นี่เลยค่ะโซฟาสีน้ำเงิน
โอ้โหพระอาทิตย์กำลังตกแล้วรีบมาดูเร็ว
ว้าว โอ้โหวิวสวยจังเลย
โอ้วันนี้วิวดีนะเนี่ย
โอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าดาวเคราะห์น้ำแข็งอ่ะจะมีวิวสวยๆแบบนี้ซะด้วยอ่ะ
โอ้ท่าทางเราจะหลับฝันดีนะเนี่ยคืนเนี้ย
บรรยากาศก็ดีด้วยนะเนี่ยต่อไปนะคะจะทำตู้ไว้สำหรับเก็บของค่ะนี่ก็จะใส่ประตูคาเพนดรอนะคะแล้วก็ใส่ไม้โอ๊กลงไปค่ะนี่ทำเป็นชั้นๆแบบนี้
ประตูใสซะด้วย
แล้วก็ใส่กรอบรูปลงไปนิดนึงนี่แล้วก็วางชั้นวางหนังสือไว้ตรงนี้
โอ้เรารักการอ่านจังเลยนะเนี่ย
เรียบร้อย <laughs> นี่ออกมาข้างนอกเร็วมาสร้างบ้านแอสกิโมกันตรงนี้ดีกว่า
เฮ้อข้างนอกหนาวจัง
นี่น้องไก่ดูดิน้องไก่ตัวเขียวแล้วอ่ะ
โอ้อะไรจะหนาวขนาดนั้นนั่นน้องไก่ออกไข่แล้วด้วยอ้อม
<laughs> ว้าวเดี๋ยวจะเอาไข่มาทำขนมเค้กกันนะ นี่เอาข้าวให้น้องไก่กินแป๊บนึง ปึ๊บเก็บไข่แป๊บต่อไปก็จะใช้ snow brick เหมือนเดิมนะคะวางไป3บล็อกค่ะไล่ลงมา2บล็อกนะแล้วก็อันนี้อีก3บล็อกนี่ไล่ขึ้นไปอีก2บล็อกค่ะแล้วก็ต่อออกไปอีก3บล็อกนะคะนี่ออกไปอีก2บล็อก แล้วก็อีก3บล็อกค่ะต่อเข้ามาอีก2บล็อกนี่ก็จะได้บ้านเอสกิโมเป็นโครงสร้างออกมาแล้วแล้วก็นี่เลยวางให้สูงขึ้นไปอีก3บล็อกด้วยกันนะคะฟรึบฟรึบแบบนี้เลยนี่เราก็จะได้กำแพงบ้านของเอสกิโมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาปิ้งมัชเมลโล่กินกันที่นี่
โอ้ได้ยินก็หิวแล้วอ่ะ
นี่เลยค่ะก็จะค่อยๆวาง snow brick นะคะไล่ระดับนะคะให้เข้ามาด้านหลังนะคะอย่างละ1บล็อกด้วยกันค่ะ
เริ่มกลมแล้ว
นี่ก็จะออกมาในรูปร่างลักษณะของเหลี่ยมๆกลมๆนะนี่ก็จะวางสูงขึ้นมานิดนึงแบบนี้เลยพรึบพรึบ นี่ตรงนี้ด้วย
ว้าว
นี่ก็สูงขึ้นมาเรื่อยแล้วนี่ปิดอีกลูกนึงเรียบร้อย แล้วก็ทำการเจาะประตูอุโมงค์ค่ะ 2 บล็อก ปึ๊บ วาง snow brick ลงไปก่อนอีก 2 บล็อกค่ะ อ๋อหอ มีขาว มีขั้วโลกเหนือหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เลยมาอยู่ดาวเคราะห์น้ำแข็งเนี่ย
อุ้ยน่ารักจัง
กินปลาดิบไหม โอ้โห กินปลาดิบด้วยอ่ะ ดูดิ ขึ้นหัวใจด้วย <laughs> แบบนี้รักเลย <laughs> ท่าทางจะชอบปลาดิบเหรอเนี่ย หูเดินตามใหญ่เลยอ่ะ
ว้าวคุณ snowman สวัสดีครับ
ว้าว นี่คุณ snowman ยิง snowball ได้ด้วยนะ
โอ้โหดมากเลยคุณ snowman จะช่วยเราปกป้องบ้านของเรานะ
นี่เพนกวินน้อย
ว้าวครอบครัวเพนกวิน
โอ้โห น่ารักจุงเบย <laughs>
เต็มเลยอะ ต่อไปเราก็จะมาทำ snow brick ให้เป็นชิ้นส่วนโค้งๆสำหรับบ้าน igloo ของเรานะ นี่เอารูปทรงนี้ดีกว่า นี่โค้งแล้ว แล้วก็ snow brick เหมือนเดิมนะเอามาทำขอบด้านข้าง นี่โค้งแบบนี้เลย
แล้วก็ทำการวางลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะได้ประตูอุโมงค์โค้งๆมาแบบนี้นะคะ นี่เริ่มโค้งแล้ว แล้วก็ต่อเข้าไปนิดนึง นี่แล้วก็วางด้านบน ปรึ๊บปรึ๊บ นี่กลับหัว ว้าว ได้ประตูอุโมงค์แล้ว เจาะเข้าไปอีก2บล็อก
ว้าวสวยมากเลยอ้อม
โอ้โห นี่บ้านเอสกิโมของเรา นี่เลยค่ะ ใส่บล็อกของ Netherrack ลงไปนะคะ นี่ แล้วก็วาง sandstone slab นะคะ ไว้ตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็วางเก้าอี้ไม้ตัวเล็กค่ะ นี่จุดไฟแช็กอีกทีนึง
โอ้อุ่นแล้วว่าสุดยอด่
อ้าว นี แคมป์ไฟอย่างอุ่นเลยอ่ะ นี่ค่ะ cooler นะคะ ไว้สำหรับเก็บปลาดิบค่ะ
โอ้โหสุดยอดใสกิ้งเลย
นี่ก็เก็บปลาดิบนะกับปลาแซลมอนดิบเข้าไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาย่างกินกัน
ว้าว
แล้วก็อันนี้นะคะ กล่องคราฟกับเตาเผาค่ะ
นี่แล้วก็ปักทอสสีน้ำเงินไว้นี้ด้วยนะจะได้สว่างไสวรอบบ้านเลย
เฮ้ย เอาว่าทอสีน้ำเงินนี่หน้าตาแปลกๆกันเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็ใส่ออดลงไปค่ะ
นั่นน่ะสิ เอาไว้ให้เขามาทวงหนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เอาไว้เผื่อมีเพื่อนมาเยี่ยม <laughs> ตอนนี้เราก็มาหาผลไม้นะคะ ไปทำขนมเค้กกันดีกว่า โอ้โห
ว้าว
ต้นแอปเปิลเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยขึ้นอุดมสมบูรณ์นี่จังเลยอะเต็มเลยอะพร้อมรับประทานเลยนะเนี่ย
นี่ ขอเก็บแอปเปิลแป๊บโอ้โห
เดี๋ยวนะอ้อมทำไมเก็บมาแล้วมันเป็นสีม่วงวะเนี่ย
<laughs> แอปเปิลมันดาวเคราะห์น้ำแข็งนี้เป็นสีม่วงนะ เวลาเก็บเกี่ยวแล้วอ่ะ
น่ากลัวมาก
นี่เดี๋ยวมาดูฟาร์มของเรากันดีกว่า เมื่อกี้เราก็มาปลูกผักผลไม้ไว้ตรงนี้นะคะ
ว้าวเมลอน
นี่แตงโม <laughs> ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวทุบก่อนปกปักปกปัก
โอ้โห
โอ้โหย <laughs> ทำไมมันเขียวอย่างเงี้ยมันสุกแล้วเหรอ <laughs> เอ้ยนั่นน่ะดิ
หน้าตามันแปลกๆนะเนี่ยว่าไหม
โหดู texture มันดิ
กินแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
<laughs> นี่ข้าวโพดข้าวโพด เก็บข้าวโพดก่อน
ว้าวน่ากินจังเลยโอ้โห
นี่เอาไปทำเป็นมัชเมลโล่ได้ด้วยนะข้าวโพดน่ะ แล้วก็อาจุย <laughs> อันนี้มันรวงข้าวสาลีนะเนี่ย
โอ้ยอย่างกับข้าวไรซ์เบอร์รี่น่ะ
<laughs> นี่สายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยดาวเคราะห์ดวงเนี้ยนี่แล้วก็เมล็ดโกโก้
เฮ้ยนี่มัน น่ากลัวมากเลย
<laughs> เขาออกมาเป็นเมล็ดโกโก้สีน้ำตาลนะ
โอ้ยเป็นดุนดุนดุนเลย
โอ้ยแต่ว่าฝักมันเป็นสีม่วงอ่ะ <laughs> เราจะเก็บไปทำโกโก้ร้อนกันนะคะแล้วก็นี่ต้นอ้อยค่ะ
ว้าว
นี่โอ้โหเอาไปทำเป็นน้ำตาลได้ค่ะ
แค่คิดก็หิวแล้ว
ปรึ๊บ มาทางนี้นี่น้องวัว น้องวัวหิวข้าวหรือเปล่าอ่ะพี่อ้อมจะมาขอรีดนมหน่อยจ้านี่ก็ให้รวงข้าวน้องวัวกินก่อนนะคะอุ๊ยน้องวัวใส่หน้ากากด้วย
โอ้เท่มากเลยอ้อม
<laughs> ขอนมวัวกินหน่อยนะน้องวัว <laughs> ได้นมวัวมาแล้วค่ะอุ๊ยน้องหมูหิวข้าว
อุ้ยทำไมน้องหมูหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะอ้อม
นี่ น้องหมูกินแครอทนะเดี๋ยวพี่อ้อมจะเอาแครอทให้น้องหมูกินนะทำไมหน้าตารันทดอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> ชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเลย <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยมีลูกหมูด้วยหน้าตารันทดเหมือนกันเลย
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาทำกับข้าวกินกันดีกว่า
ได้เลย
นี่เดี๋ยวมาครับน้ำตาลกันก่อนนะเอาต้นอ้อยใส่เข้าไปก็จะได้ออกมาเป็นน้ำตาลค่ะ
โอ้สดๆเลยนะเนี่ย
นี่เรียบร้อยก็เอาน้ำตาลใส่ลงไป2กองนะคะแล้วก็ใส่ข้าวโพดที่เราเก็บเกี่ยวมานี่ก็ได้มาเป็นมัชเมลโล่สีชมพูอ่อนแล้ว
ว้าว โอ้ยสุดยอดอยากกินแล้วอ่ะ
นี่แบบออร์แกนิกซะด้วยแล้วก็เอาก้อนมัชเมลโล่ที่เราทำเสร็จใส่เข้าไปค่ะแล้วก็ใส่ไม้ stick เข้าไปนี่เราก็จะได้ไม้เสียบมัชเมลโล่ลงไปแล้ว
อย่างนี้ก็เตรียมไปเผาได้แล้วสิเนี่ย
ทำออกมาสัก2ไม้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ต่อไปใส่แก้วลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดโกโก้ที่เราเก็บเกี่ยวมาได้ลงไปนะคะนี่เราก็ใส่นมลงไป1ถังนี่ใส่ก้อนมัชเมลโล่ลงไปด้วยก็จะได้มาเป็นช็อกโกแลต milk ค่ะ
โอ้โหอุ่นๆเลยนะเนี่ยคลายหนาวได้ด้วยนะ
นี่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย นี่เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกแก้วหนึ่งให้เคนนะ
ว้าวขอบคุณนะกำลังหิวเลย
นี่ เรียบร้อยแต่ว่าต้องเอาไปอุ่นให้ร้อนก่อนนะ ต่อไปทำขนมเค้กใส่รวงข้าวสาลีลงไป3รวงค่ะ แล้วก็เมล็ดแตงโมแล้วก็ผลแตงโมที่เก็บเกี่ยวมาค่ะแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป นี่ผลแอปเปิล แล้วก็นมค่ะลงไป2ถังนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป1กองนี่ได้ออกมาเป็นฟรุตเค้กว้าวเค้กผลไม้
โอ้ยวัตถุดิบมันม่วงขนาดนี้เราจะรอดไหมเนี่ยอ้อม
<laughs> นี่ฟลิปโอ้โห ปอนเบลเลอร์เลย
อุ้ยอันใหญ่กว่าเค้กนี่ก็อ้อม
<laughs> กินยันโลกหน้าเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่รู้ใครจะไปก่อนเราหรือเค้ก
โอ้โหกินได้หลายวันแล้วนะเนี่ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเผาของกินกันดีกว่านี่ใส่ไม้ stick ลงไปแล้วก็นำช็อกโกแลต milk ใส่เข้าไปค่ะนี่ เราจะทำการอุ่นให้ร้อนนะคะกลายเป็น hot chocolate ค่ะช็อกโกแลตร้อน
โอ้ยน่ากินจังกำลังอุ่นๆเลยอะ
นี่แล้วก็มาเผาปลากันดีกว่า เอาล่ะนี่ก็ย่างปลาแซลมอนก่อนนะคะกำลังเผาปลาแป๊บนึงนี่ได้แล้วปลาแซลมอนย่าง
ว้าวน่ากินจัง
เอามาเก็บไว้ก่อนแล้วก็ปลาดิบย่างค่ะนี่มาเมืองหิมะก็ต้องกินปลาย่างสิ
ได้เลยโอ้โหมีโอเมก้า3ด้วยนะ
เสร็จแล้ว นี่กินปลาแล้วว่ายน้ำเร็วเนี่ย <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยกินปลาแล้วฉลาดมากกว่า
นั่นน่ะสิ โอ้ยอุ่นจัง
ใส่จานไว้แล้ว มานั่งก่อนโอ้โห ไฟอุ่นดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยสบายจังเลยอะอ้อม
เฮ้ยกำลังหนาวเลยปื้ย
อู้งานแปลบ
มาหาอะไรกินกันดีกว่านี่มัชเมลโล่ปิ้ง
ได้เลย
นี่ก่อนอื่นนะมาย่างมัชเมลโล่ของเรากันดีกว่า โอ้โหเสียงดังชาชาเลย
โอ้โหสุกแล้วอ้อม
<laughs> นี่ก็จะได้ออกมาเป็น toast มัชเมลโล่
โอ้ยหอมน่ากินจังเลย
งำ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 รู้สึกว่ารสชาติมันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆหวานๆเนาะ
โอ้ยแซ่บมากเลยโอ้ยคลายหนาวได้เลยนะเนี่ย
นี่เอาไป ช็อกโกแลตร้อน
ว้าวสุดยอดแค่คิดก็อุ่นแล้ว คุณ snowman มากินด้วยกันไหมครับ
โอ้ท่าทางคุณ snowman ก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วคุณ snowman ไม่ละลายเหรอเนี่ย
<laughs> มาเรามากินช็อกโกแลตร้อนๆกันดีกว่า โอ้ย หอมจังเลยอ่ะน่ากินอ่ะงำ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 หมดแก้วแล้วอ่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะอ้อมโอ้ยสดๆจากหลังบ้านเลยนะเนี่ย
ร่างกายอุ่นขึ้นเยอะเลยอ่ะเคน
เราไปกันเถอะอ้อม
ไปดูข้างนอกกันดีกว่า
เฮ้ยอ้อแย่แล้ว
อุ้ยหิมะตกเอ้ยแมงมุมนี่แน่นี่แน่ทุบด้วยถ้วยกาแฟเอ้ยนี่แน่
โหดมากเคนมาช่วยแล้วนี่ดาบเรนโบว์สายลุง
เอ้ยซอมบี้
อุ้ยซอมบี้อุ้ยซอมบี้หิมะด้วยนี่ตายเลย
อ๋อดาบแรงนะเนี่ยเราเนี่ย
อุ้ยเจออิทธิฤทธิ์แก้วน้ำซะก่อน
<laughs> อุ้ยข้างหลังซอมบี้
มาอีกแล้วนี่นะ
นี่ทุบด้วยแก้วนี่โปกปากโปกปาก <laughs> ไม่ตาย
อุ้ยระวังนะอ้อมมาเคนจัดการเองนี่ชวบนี่
เคนจัดการหน่อย <laughs> นี่ตายด้วยดาบเดียว <laughs> โอ้โหนั่นมัน
โหดมากเลย
creeper นี่นะ
ว้าวคุณ creeper สวัสดีครับ
โอ้โห creeper น้ำแข็ง
อุ้ยไปอดหลับอดนอนมาเหรอเนี่ย
โหท่าทาง <laughs> ไม่ได้นอนมาหลายวันดูตาโบ
โอ้ยอย่างกับหมีแพนด้าแน่ส่งเคาะหน่อยอ้อมส่งไปนอนซะ
ไปแล้วลาก่อย
หลับสเบย
โอ้โห มีกวางเรนเดียร์น้อยด้วย
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
ดูดิ มีเขาเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็ไม่มีเขา อุ๊ย ลูกกวางเรนเดียร์
อุ้ยจมูกแดงทั้งครอบครัวเลย
<laughs> น่ารักเชียว เป็นญาติกับรูดอฟหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิเอ้าคุณกวางจะเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยท่าทางจะหนาวอะเนี่ย
หนาวแล้วครับ มานั่งพักกินกาแฟก่อนนะ
โอ้โห นั่นมัน mini golem นี่นะ
แย่แล้ว mini golem บุกบ้านเราอ้อม
เอ้ยโอ้โห ตัวแค่นี้แต่ว่าโยนเราขึ้นนะเนี่ย
อุ้ยสู้ๆนะ
เอ้ย คุณ snowman ช่วยด้วยโอ้ยดิ คุณ snowman ยิง snowball แป๊บเดียวตายเลยอ่ะ
โหดมาก
ว้าว โอ้โห นี่มันเต่าอะไรเนี่ย
นี่มันกาเมล่ายังไงล่ะ
เดี๋ยว <laughs> นี่เคนเอาชุดใครมาใส่เนี่ย
ยืมชุดคุณลุงเต่ามาใส่แป๊บหนึ่ง
โอ้ยหน้าตาประหลาดเนี่ยดูดิ
หน้าเหมือนกันเลยเห็นเปล่า
เป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้นี่เสือเขี้ยวดาบยังไงอ้อมเต็มเลย
ว้าว เสือเขี้ยวดาบเหรอโอ้ลายฟอยเลย อุ้ย ชาวบ้านหิมะ
ใส่เสื้อด้วยนะเนี่ยหนาวแล้วครับ
ว้าว โอ้ถือ snowball ด้วย
โอ้เรามาเล่นปลา snowball กันเถอะ
โอ้ยเราแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอสร้างบ้านน้ำแข็งที่ดาวเคราะห์น้ำแข็งไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย